นี้ เราจะพามาดู ใยขัดผิวธรรมชาติ นี่คือบวบนะคะ บวบแก่ที่เราจะนำมาทำใยขัดผิวธรรมชาติ ที่หลายๆท่านนิยมนำไปขัดผิวกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า หลังจากที่เราแกะแล้วนะคะ จะได้ใยขัดผิวธรรมชาติ ที่สามารถนำมาขัดผิวทำให้ผิวของเรานะคะ ขาวเนียนละเอียด และไร้สารเคมี นะคะ เราจะเห็นใยผิวจากทาง ด้านในเปลือกแล้ว เป็นยังไง มันเป็นใยที่แบบว่า เอ่อ ขัดผิวแล้ว สามารถขจัดเซลล์ผิวที่เหมือนกับว่าเป็น เซลล์ผิวที่ตายแล้ว หรือคราบขี้ไคลคราบเปื้อนคราบอะไรเงี้ยออกได้ โดยที่ว่าไม่ทำอันตรายต่อผิวหนัง นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอา ปอกเสร็จ นะคะ ชุบน้ำแล้วมันจะนิ่มมากเลย เสร็จแล้วค่ะ ใยบวบที่เราจะนำมาขัดผิวกันนะคะ ก็คือเป็นใยบวบจากธรรมชาติ